ดี สวัสดีครับ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดหยังกิน
แกงเห็ดขอน
แกงเห็ดขอนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดใส่ผักติ้ว แก๊บเจ้าสิหมดแล้วเด้อนาง
ใส่ปลานำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปลาทูนำนี่นะ แกงเห็ดขอนใส่ปลาแซ่บ แบบลาวๆ เขาเลย ผักติ้ว อาหารโปรดข้อยเลยเด้อนี่ ผักอีตู่ โอเค พร้อมเสิร์ฟ
พี่น้อง
พี่น้อง มา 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 สบายดี ลงมือหิวข้าว มันน่าจะกิน เอาวะ กินแกงแบบนี้ละ มีแฮง
พอจะนั่งอยู่นี่นะ
มันส้มผักติ้วแบบ ส้มผักติ้ว ปลาทู แกงใส่ปลาทู แซ่บ จากปลาแซลมอนกินปลาทู จากกินหอยแครงกินอันหอยโข่งว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย กินหยังกะผิดหัวปอดนั่นเนาะ โอ้ย แซ่บนะลูกเนาะ หอยแครงบ่มีปัญญาซื้อบ่ พ่อใหญ่เพชร คือได้ซื้อหอยโข่ง
โอ้ย บัดที่ข้อยกินแซลมอนก็บ่เห็นย่องข้อยดอก ข้อยกินแนวมันแพง ร้านอาหารมันเป็นพันก็บ่ย่องข้อยดอก ข้อยกินอาหารบ้านๆ บ่ดีแน่จักหน่อย ก็เว้าโลดพี่น้อง ข้อยก็ขี้คร้านตอบแล้วล่ะ
รู้สึกว่าหอยแครงมันแพงปานนั้นพุ้นจ้ะ
เอาเป็นว่าข้อยกินตามข้อยมีข้อยก็กิน บ่มีข้อยก็อดแค่นั้นล่ะ เนาะแม่เนาะ
มันโลละ 200 บาท หอยแครงน่ะ
โอ้ย หอยโข่งก็มันเป็นร้อยคือกันบ่
โลละ 200 อะค่ะ
เป็นหอยแครงนี่
โลละ 200 ส่ำกัน
เออ
หน่วยใหญ่มันโล
หอยปัง หอยปังเด้อแพง
โลน้อย เมื่อวานข้อยซื้อโลอันหน่วยน้อย ข้อยเห็นมันหน่วยใหญ่
หอยปัง เอาหน่วยน้อย แพงเนาะ หอยปัง
หน่วยน้อยอะโลละ 100 หน่วยใหญ่ก็โลละ 200
ว่าตรงๆ แล้วข้อยมักหอยปังเด้อพี่น้องเด้อ ในบรรดาหอยนี่ เพราะว่าหอยปังมันกินดิบได้นะ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเอง ซื้อยาถ่ายพยาธิมากิน แต่ว่าหอยปังมันมีความแซ่บ มันกินดิบได้นะ
เพิ่นเว้าปานว่าหอยแครงโลละ 1,000 บาทพุ้นนะ จังว่าสิบ่มีปัญญาซื้อ ถามก่อนว่ากูอยากบ่ บางเทื่อกูก็บ่อยาก
ถ้าแต่หอยปังหน่วยเท่ากำปั้นใหญ่ๆ เอามาต้ม เอามาต้มแล้วก็เรียงหน่วยงามๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย ก็
ว่าแล้วก็หัวอีเด้ ฮ่าๆ ว่าซั่น โอ้ยเนาะ กูซ้ำมาเบื่อแท้แนวกินน่ะ ซากูบ่เฮ็ดคลิป กูหาบ่กินซ้ำมื้อหน่อย
กินปลาทูนาครีบน้ำเงินพุ้นน่ะ มันจังแพง คันสิว่าว่าอาหารแพงนะ
แม่น
ปลาทูนาครีบน้ำเงิน แต่ว่าเขาเอิ้นตัวละเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะ
ตัวละ 5,000 เหรียญ หมื่นเหรียญ
บางตัวส่ำราคาบ้าน
พ่อยากต้องโจกแก้วมาให้ลูกนะ
ข้อยเห็นเขาเจ้าประมูล
ไว้ในสั้น
ข้อยเบิ่งคลิปอยู่เมืองนอก ตัวละเป็น 10 20 ล้านแล้วนี่ เจ้าถ่ายรูปถือเจ้าระวังเด้อ พยายามดูมือมัน อาหารมันกิน ค่อยๆ จับ เพราะว่ามันเป็นแก้วแบบนี้ อันตรายกันอยู่ มันต้อง
นี่แหละอาหารแซ่บ ลูกติดแต่ยอดอะ
โอ้
มันมาสู้มันมาเลี้ยงมันกูเด้อ กูจะว่ายังสู้ว่าโลด
มันเด็กน้อยมันเพิ่งเลิกโรงเรียนมา มันก็พ่อแม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันก็ได้ถือ เฮาไปยากตอนนี้เฮากำลังสิถ่ายคลิป ความหมายพี่น้อง ถ้าแม่ก็อยากให้ลูกกินข้าวนำมา ถ้าเกิดเฮาญาดมือถือออกไปก็ไห้บัดนี้ ถ้าไห้แล้วพอดีเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้อง เหตุผลพี่น้องต้องเข้าใจ คนลาบัดหลังจากกันถ่ายคลิปแล้วแล้วยังจัดการ เฮาญาดตอนนี้เขาก็สิไห้ ไห้กวนพ่อกวนแม่ เด็กน้อยไห้แล้วถ่ายคลิปมันก็บ่ม่วนนะบัดนี้ เฮาก็เลยจำเป็นต้องให้เล่นซะก่อน พี่น้องก็ต้องเข้าใจจุดนี้นำ มันบ่แม่นว่าเขาอยากเอามาเฮ็ด FC บอกเท่าไหร่ก็ยิ่งทำใส่เนาะ ผัวเมียคู่นี้ บอกว่าอย่าให้น้องเล่นมือถือก็ยังทำใส่ มันบ่แม่น นี่แหละบางทีพวกเจ้าบ่เข้าใจผู้ข่อยนำ จังว่าผู้ข่อยกำลังสิเฮ็ดคลิปเบิ่งสิ แล้ววันนี้ลูก
FC บอก
ให้ เออ
ก็แม่นอยู่
มันแม่น การเล่นมันก็บ่ดีแล้ว เล่นลงมือ
แต่เวลาข่อยลำบากอะ เข้าใจเลยเด้อ
มันบ่แม่นว่าเฮาอยากให้ลูกเล่นแล้วมาเฮ็ดใส่เอฟซี เฮ็ดประชดเด้ ใส่ร้ายผู้ข่อยไปว่า จะไปบอกมัน ยิ่งบอกมันยิ่งทำใส่ นี่แหละบ่เข้าใจ
เฮ็ดใส่มึงน่ะ เฮ็ดใส่อีผู้เว้าน่ะ กูบ่เว้า กูบ่เฮ็ดดอก
แต่ย้อนว่าคันน้องข่อยไปญาติเอาเดี๋ยวนี้ก็กั้นโลดแหละ เอาเด็กน้อยให้แล้วเฮาสิถ่ายคลิปบ่บัดนี้ พี่น้องก็คิดเบิ่งเอา
กินน้ำ กินน้ำ
น้ำก่อน
กินเยอะๆ กินอีก กินอีก
กินอีกลูก เอาอีกนิดนึง พอแล้ว ระวัง ระวังสายไฟ ก้ม เออ ไป เรากินทั้งนั้นแหละพี่น้อง
นี่ แม่มันลุยไป
ขนมจะเอาไว้ในรถ ขนมเพิ่นไหนออกมายัง
นั่งหน้ารถไม่เจ๊นะ ข่อยแกะแล้วนะค่ะ เอามาเลย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวทำไมไปเอาอะไรอ่ะ
แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย แซ่บเด้
น้ำยางไปเอาอะไรอ่ะ
มื้อนี้รู้สึกว่ากินข้าวแซ่บกว่าเมื่อวาน ก็สิพากันไปออกกำลังกายค่ำแล้ว งานทำทุ่งนา
<laughs> มันดีเด้ การออกกำลังกายจริงๆ นะ รัฐบาลเขาก็ทำสวนสาธารณะไว้ให้ แต่ว่าถ้าคนอยากออกกำลังกายจริงๆ ก็คือไม่จำเป็นต้องไปที่นั่นก็ได้พี่น้อง เดินลงไปทุ่งนา วิ่งลงไปทุ่งนาแล้ววิ่งขึ้นไปขึ้นมา มันก็ได้แล้ว ถ้าคนมันรักสุขภาพดีๆ นะ แต่ว่าการแล่นนำถนนนี่บ่เสนอแนะนำปานใด เพราะว่ามันอันตราย บางทีรถ 10 ล้อเนี่ยเกิดเพิ่นหลับในเพิ่นเหวี่ยงมาก็เคยมีข่าวหลายเลย อันปั่นจักรยานนำข้างหนทางนี่คือกัน เป็นห่วงคือกัน เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นปลอดภัยอยู่แล้ว เพิ่นปั่นจักรยานข้างทางนะ แต่อุบัติเหตุมันเป็นสิ่งที่บ่คาดคิดล่วงหน้าได้ เกิดรถ 10 ล้อยางแตกแล้วมันหันไปถืกเพิ่นก็เป็นไปได้ คำว่าอุบัติเหตุ คันเป็นไปได้มันไปหาออกนำทุ่งไร่ทุ่งนาพุ้นน่ะ แล่นอ้อมคูนแท่นาก็ได้ ได้กำลังคือกัน
ปลอดภัย
ปลอดภัยอีก อาจสิถืกส่ง คันย้านส่งถืกบางอย่างก็นุ่งขาสั้น ใส่ถุงเท้า ใส่รองเท้าดีๆ แล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีขี้เข็บแมงงอดงูเห่าอยู่นำคูนแท่นาอีกล่ะ ไปได้ก็ใส่รองเท้ามิดชิด แล่นแบบ โอ้ยครับ
สาธารณะดีที่สุด
ถ้ามันดีอยู่ รัฐบาลเฮ็ดให้ แต่มันเหมาะสำหรับคนในเมือง สาธารณะแบบเขาเจ้าเฮ็ดงานในเมือง บ้านในเมือง แล้วเพิ่นบ่มีสถานที่ออก เพิ่นก็เลยต้องไปอยู่รวมกันในจุดเดียว นั่นคือความต้องการของเทศบาลหรือว่ารัฐบาลเพิ่นเลยเฮ็ดไว้ให้ เพราะว่าคนในเมืองมันบ่มีพื้นที่กับคนบ้านนอก มันจุ่มกันนะ คำว่าเมือง เขาก็เลยมีสวนสาธารณะให้คนหลังจากเลิกงานเลิกเวียกแล้วไปเล่น เพื่อการผ่อนคลายออกกำลังกาย แต่บ้านนอกเฮาเนี่ยบ่ต้องสวนสาธารณะอะไร ความหมายของข้อยอะนะ ไปโรงเรียนบ้านเฮานี่แฮงดี โรงเรียนเด็กน้อยนี่นะ ไปเล่นอ้อมสนามฟุตบอลเขาโลดยามมื้อแลงนะ แฮงได้กำลังครับ โรงเรียนนำบ้านนอกเฮานี่ เพราะว่าแต่ละหมู่บ้านมันจะมีโรงเรียน ออกไปเลยโรงเรียนยามมื้อแลง ทำท่าไปตีลังกาทวนๆ อยู่สนามฟุตบอลนี่ สิเอาปานใด ได้กำลังพร้อม กำลังพร้อม บอกแล้วสมัยข้อยเป็นเด็กน้อยแต่กี้เนาะ ข้อยก็เป็นบ้าฟุตบอลเนาะ ถึงข้อยสิเตะบอลบ่ค่อยเก่งบ่เป็นปานใด แต่ข้อยก็ใจรัก ไปกับหมู่น่ะ เด็กน้อยในบ้านนำกัน โอ้ย ขึ้นเว้าขึ้นเจ้าของว่า มึงเป็นหยังมานี่ โอ้ย ไรอันกิกไปแล้วกูว่านี่ แล้วมึงล่ะเบคแฮม แล้วมึงล่ะเป็นซีดาน เออ สลับกัน แล้วมึงเป็นกองหน้าวะ โรนัลโดวะ เมสซี่วะ เอ้ย ม่วนจังเลย ซื้อเสื้อเบคแฮมมาใส่ว่าเจ้าของเป็นเบคแฮมไปแล้ว ม่วนธรรมดา แต่เตะบ่เป็นดอก ความหมายเตะบ่เป็นนี่คือว่าบ่เก่งอะนะ แต่ว่าอันซ้ำเตะบอลมันก็เตะเป็นหมดละคน อาจจะเก่งบ่เก่งบ่ อิ่มไปแม่บัดนี้ ได้กำลังดีเลย ได้กินอะไร ผู้ใดก็อยากงานเป็นเบคแฮมแล้ว ว่าเบคแฮมหล่อๆ ดียุค 90 พี่เบคแฮมนะ ยุค 90 ยุค 2000 นี่แหละ ช่วงนั้น
ยุคปัจจุบันก็โรนัลโด
เมสซี่
ที่ว่า
ว่าไป
ที่ว่าหล่อๆ หุ่นดีๆ หั้นนะ
ตะกี้ก็พี่เบคแฮมมาแล้ว ตะกี้ดารา
นัก พอละ พี่น้อง ลา ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับ ปัจจุบันเนี่ยก็เมสซี่